ผู้ไม่คลุกคลีด้วยหมู่ พระพุทธภาษิตอสังสัทธังคหัตเทหิ อนาคาเรหิจูพยัง อโนกะจาริงอปปิชังตมหังบรูมิบรามนัง แปลความว่า เราเรียกผู้ไม่คลุกคลีด้วยคนทั้งสองพวกคือทั้งพวกคฤหัสถ์และบรรพชิต เป็นผู้เที่ยวไปอย่างไม่มีอาลัย ผู้มีความปรารถนาน้อยว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ การคลุกคลีด้วยหมู่คณะเป็นข้อหนึ่งที่พระศาสดาทรงแสดงแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีว่า มิใช่ธรรมมิใช่วินัย มิใช่คำสอนของพระศาสดา ส่วนการไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะนั้นทรงแสดงว่าเป็นธรรมเป็นวินัยและเป็นคำสอนของพระศาสดา ทรงแสดงโทษของการคลุกคลีด้วยหมู่คณะไว้หลายประการโดยเฉพาะทรงกำชับ มิให้บรรพชิตคลุกคลีด้วยคฤหัสถ์จนเกินงามเป็นทางให้เขาดูหมิ่นได้ ทรงแสดงโทษของการเข้าสู่สกุลและการคลุกคลีในสกุลเกินเวลาไว้ดังนี้ ภิกษุผู้เข้าสู่สกุลย่อมได้รับโทษห้าประการคือ หนึ่ง ต้องอาบัติเพราะเที่ยวไปในสกุลโดยไม่ได้บอกลาเนืองๆ สอง ต้องอาบัติเพราะนั่งในที่ลับหูกับมาตุคาม สาม ย่อมต้องอาบัติเพราะนั่งในที่ลับตากับมาตุคาม สี่ เมื่อแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าหกคำย่อมต้องอาบัติ ห้า ย่อมเป็นผู้มากด้วยความดำริในกาม หนึ่ง โดยปกติพระจะออกจากวัดสู่ละแวกบ้านต้องบอกลาภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนจึงจะออกได้ โดยเฉพาะเวลาวิกาลคือตั้งแต่เที่ยงแล้วไปจนถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ ภิกษุที่เข้าบ้านเนืองๆย่อมเบื่อที่จะบอกลาหรือหรือบางครั้งอาจหาเพื่อนภิกษุที่อยู่ใกล้ใกล้เคียงไม่ได้ เมื่อไม่ได้บอกลาเข้าสู่ละแวกบ้านย่อมต้องอาบัติ สอง สาม การนั่งในที่ลับหูกับมาตุคาม คือการนั่งสนทนากับผู้หญิงในที่ที่ใครๆไม่ได้ยิน อาจเป็นอาบัติสังฆาทิเศษเพราะพูดเกี้ยวหญิงก็ได้ หากไม่พูดเกี้ยวก็ยังเป็นอาบัติปาจิตตีเพราะนั่งในที่ลับหูกับมาตุคามสองต่อสอง ส่วนการนั่งในที่ลับตานั้น คือนั่งในที่ที่ไม่มีใครเห็นได้ อาจล่วงอาบัติได้ถึงปาราชิกเพราะเสพเมถุน หรือสังฆาทิเศษเพราะจับต้องกายหญิง หรือปาจิตตีเพราะนั่งกับหญิงสองต่อสอง เพราะฉะนั้นเมื่อสนทนากับภิกษุก็ขออภัยเพราะฉะนั้นเมื่อ สนทนากับหญิง ภิกษุจึงต้องมีบุรุษที่รู้เดียงสาอยู่ด้วยจึงจะพ้นอาบัติ สี่ โดยปกติเมื่อไม่มีบุรุษอยู่ด้วย ภิกษุจะพูดกับมาตุคามเกินห้าหกคำไม่ได้ แม้จะเป็นการแสดงธรรมก็ตาม หญิงแม้มากคนก็คุ้มครองอาบัติไม่ได้ พระผู้เข้าสู่สกุลบ่อยๆมีโอกาสต้องอาบัติในเรื่องนี้ได้มาก ห้า เมื่อมีการคลุกคลีด้วยมาตุคามพูดจาหยอกเย้ากับมาตุคามบ่อยๆราคะย่อมกำเริบและพอกพูนกลายเป็นผู้มากไปด้วยความดำริในกาม ทรงแสดงโทษห้าประการในการคลุกคลีด้วยสกุลเกินเวลาดังนี้ หนึ่ง ได้เห็นมาตุคามเนืองๆ สอง เมื่อเห็นเนืองๆย่อมมีการเกี่ยวข้อง สาม เมื่อเกี่ยวข้องย่อมคุ้นเคย สี่ เมื่อคุ้นเคยย่อมมีจิตจดจ่อ ห้า เมื่อมีจิตจดจ่อย่อมไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์จากต้องอาบัติที่เศร้าหมองหรือจากบอกคืนสิกขาลาเพศพรหมจรรย์ ด้วยเหตุนี้พระทศพลจึงทรงสรรเสริญภิกษุผู้ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะทั้งด้วยบรรพชิตและคฤหัสถ์ ข้อว่าเที่ยวไปอย่างไม่มีอาลัยคือเป็นผู้ไม่ติดที่ ไปอย่างสบายไม่ติดที่ไม่ติดคนหรือทายกทายิกา ไปเหมือนนกมีบาทและจีวรเสมือนปีกทั้งสอง ทรงแสดงโทษของการอยู่ประจำที่นานไว้ยะห้าอย่างดังนี้ หนึ่ง มีสิ่งของมาก สอง มีการสะสมสิ่งของมาก สาม มีเภสัชมากมีการสะสมเภสัชมาก สี่ มีกิจมากมีเรื่องจะต้องทำมากแต่ไม่ฉลาดในกิจที่จะต้องทำนั้น ห้า ต้องคลุกคลีกับกับบรรพชิตคฤหัสถ์มาก เมื่อจะหลีกไปจากที่นั้นก็มีความห่วงใยมาก ส่วนคุณของการอยู่ประจำที่มีกำหนดพอควรนั้นมีอยู่ห้าประการเหมือนกัน ทรงแสดงไว้โดยในตรงกันข้าม การท่องเที่ยวไปนานเกินไปก็มีโทษเหมือนกัน ทรงแสดงไว้ห้าประการคือ หนึ่ง ย่อมไม่ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สอง ย่อมไม่เข้าใจชัดในสิ่งที่ได้ฟังแล้ว สาม ไม่แกล้วกล้าด้วยสิ่งที่ได้ฟังแล้วบางประการ สี่ ย่อมได้รับโรคเรื้อรังอย่างหนัก ห้า ไม่มีมิตร คงจะด้วยเหตุนี้ด้วยเหมือนกันที่พระศาสดาทรงตั้งธรรมเนียม ให้ภิกษุสาวกอยู่ประจำที่บ้างอย่างน้อยปีละ สามถึงสี่ เดือนฤดูฝนที่เรียกว่าเข้าพรรษา ข้อว่ามีความปรารถนาน้อยอธิบายว่าไม่ปรารถนามากคือเป็นผู้มักน้อยในปัจจัยสี่ มักน้อยในธุดงคุณ วงเล็บเปิด แม้ถือธุดงค์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องการให้ใครรู้ วงเล็บปิด มักน้อยในในปริยัติ วงเล็บเปิดแม้เป็นผู้มีความรู้มากก็ถ่อมตนไม่อวดรู้ไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าตนเป็นผู้มีความรู้มากวงเล็บปิด มักน้อยในธรรมที่บรรลุวงเล็บเปิดแม้ได้บรรลุธรรมอย่างสูงแล้วก็ไม่ปรารถนาให้ใครรู้ว่าตนได้บรรลุวงเล็บปิด บุคคลผู้มีคุณธรรมดังกล่าวนี่แหละพระศาสดาทรงยกย่องว่าเป็นพราหมณ์ เรื่องนี้พระพระผู้มีพระภาคทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่พระเชตวันทรงปรารภพระติสสะผู้อยู่ที่เงื้อมเขามีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระติสสะผู้อยู่ในเงื้อมเขา พระเถระเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้วเข้าไปสู่ป่าสำรวจดูเสนาสนะอันเป็นที่สบาย ถึงเงื้อมถ้ำแห่งหนึ่ง ขณะนั้นเองจิตของท่านสงบสงัดน่าพอใจท่านคิดว่า เมื่อเราอยู่ที่นี้จะสามารถทำกิจของบรรพชิตให้ถึงที่สุดได้ ครั้งนั้นเทวดาผู้สถิตอยู่ในถ้ำคิดว่า ภิกษุผู้มีศีลมาแล้วการที่เราอยู่ในที่แห่งเดียวกันกับภิกษุนี้ย่อมลำบาก ท่านคงอยู่เพียงคืนเดียวแล้วหลีกไป ดังนี้แล้วพาบุตรออกไป วันรุ่งขึ้นพระเถระออกไปบิณฑบาตแต่เช้าตรู่ อุบาสิกาคนหนึ่งเห็นท่านแล้วเกิดความรักเพียงดังบุตร นิมนต์ให้ฉันแล้วอาราธนาให้อยู่จำพรรษาณที่นั้น ท่านก็รับนิมนต์โดยหวังว่า เราอาศัยอุบาสิกานี้แล้วจักสามารถสลัดตนออกจากภพได้ เมื่อท่านกลับมายังถ้ำเทวดาคิดว่าพระรูปนี้คงมีใครนิมนต์ไว้พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ท่านคงไป ครึ่งเดือนล่วงไป พระเถระยังไม่ไปจากถ้ำ เทวดา เทวดาร้อนใจเพราะไม่มีที่อยู่ จะไล่ก็ไม่ได้เพราะท่านเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ จะอยู่ร่วมกับท่านก็ไม่ได้ เทวดาตรวจดูข้อบกพร่องในศีลของท่าน ตั้งแต่อุปสมบทก็ไม่เห็นแม้แต่ความด่างพร้อย จึงคิดว่าเราจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่ท่าน ดังนี้แล้วจึงไปสิงในสรีระของบุตรแห่งอุบาสิกา อุปถายิกาของพระเถระ บิดคอให้ในตาทั้งสองเหลือกน้ำลายไหล เมื่ออุบาสิกาคิดว่าอะไรกันนี่ ครั้งนั้นเทพไม่ปรากฏตนกล่าวกับอุบาสิกาว่า บุตรของท่านเราจับไว้ เราไม่ต้องการพลีกรรมแต่ขอให้ท่านขอชะเอมเครือกับพระเถระที่มาประจำสกุลของท่าน แล้วให้บุตรของท่านนัดเถิด เมื่อเป็นดังนี้ เราจะปล่อยบุตรของท่าน อุบาสิกากล่าวว่า แม้บุตรของเราจะต้องตายไปเราก็ยอม แต่จะให้ขอชะเอมเครือกับพระเถระนั้นเราทำไม่ได้ เทวดากล่าวว่าถ้าอย่างถ้าอย่างนั้นท่านจงบอกพระเถระให้เอาผงหิงคุใส่ลงไปในในจมูกของบุตรของท่าน ฉันทำไม่ได้อุบาสิกาพูด ถ้าอย่างนั้นท่านเทน้ำล้างเท้าของพระเถระลงบนศีรษะแห่งบุตรของท่านได้ไหม ข้อนี้ฉันทำได้อุบาสิกาตอบ เมื่อพระเถระมานิมนต์ให้ท่านนั่ง ถวายข้าวยาคูแล้วเอาน้ำล้างเท้าของท่านในขณะที่ท่านฉันนั่นเอง รองเอาน้ำไว้แล้วเรียนให้ท่านทราบ ท่านก็อนุญาตด้วยดี เมื่อเอาน้ำล้างเท้าพระเถระรดศีรษะเด็ก เทวดาก็ปล่อยเด็กแล้วรีบไปคอยอยู่หน้าถ้ำ พอเห็นพระเถระเดินสาธยายอาการสามสิบสองมาเท่านั้นก็กล่าวว่า พ่อหมอใหญ่ ท่านเข้ามาในนี้ไม่ได้ ท่านเป็นใครพระพระถาม ข้าพเจ้าเป็นเทพผู้สถิตอยู่ณถ้ำนี้เทวดาตอบ พระเถระตรวจดูศีลของตนเกี่ยวกับเวชกรรม ตั้งแต่อุปสมบทก็ไม่เห็นความด่างพร้อยแห่งศีลแม้แต่น้อย จึงกล่าวกับเทวดา ฉันไม่เห็นเวชกรรมของฉันเลยท่านกล่าวอย่างนี้เพราะเหตุไร เทวดากล่าวว่า วันนี้เองท่านรดน้ำล้างเท้าแก่บุตรของอุปถากของท่าน ซึ่งถูกอมนุษย์สิงแล้วไม่ใช่หรือ พระเถระคิดว่าโอ้ เราตั้งตนไว้ชอบแล้วแม้เทพธิดาก็ไม่ได้เห็นความเศร้าหมองหรือด่างพร้อยแห่งจตุปริสุทธิศีลของเรา ได้เห็นแต่เพียงน้ำล้างเท้าที่เรารดบนศีรษะของทารก ดังนี้แล้วเกิดปิติอย่างยิ่งเพราะปรารภถึงศีลอันบริสุทธิ์นั้น พระเถระข่มปิติอันมีกำลังยิ่งนั้นเสีย บรรลุอรหัตผลณที่นั้นเองแล้วกล่าวกับเทวดาว่า ท่านประทุษร้ายสมณะผู้บริสุทธิ์เช่นเรา ท่านอย่าอยู่ในชัดป่านี้เลย ท่านนั่นแหละจงออกไป ดังนี้แล้วได้เปล่งอุทานด้วยความเบิกบานใจว่า การอยู่ของเราบริสุทธิ์แล้วหนอ ท่านอย่าประทุษร้ายเราผู้ไม่มีมลทิน ผู้มีตบะผู้บริสุทธิ์ ท่านนั่นแหละจงออกไปจากป่าใหญ่ พระเถระอยู่ที่ถ้ำนั้นตลอดพรรษา ออกพรรษาแล้วไปเฝ้าพระศาสดา เมื่อภิกษุทั้งหลายถามว่า กิจแห่งบรรพชิตของท่านถึงที่สุดเรียบร้อยแล้วหรือ ท่านได้เล่าเรื่องนั้นให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ภิกษุทั้งหลายถามว่า เมื่อเทวดากล่าวเช่นนั้นท่านไม่โกรธหรือ ท่านบอกว่าไม่โกรธ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลพระศาสดาว่า พระติสสะ พยากรณ์พระอรหันต์อวดมรรคอวดผล พระทศพลตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายบุตรของเราไม่โกรธเพราะบุตรของเราไม่เกี่ยวข้องกับบรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งหลาย บุตรของเราไม่คลุกคลีด้วยหมู่มีความปรารถนาน้อยสันโดษดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า อาสร้างสัตทังคหัตเทหิเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น